เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้กลับมาอยู่ผม imochy อีกเช่นเคยนะครับ เสื้อเดิมนะครับ ของที่สั่งจาก 2 เดือน 2 กุมภานะครับ ก็เป็น Shopee เนาะนะครับ ราคามันลดเยอะมากนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมารีวิวนี่ครับ Portable SSD นะครับ หรือว่า SSD พกพานั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่เรียกว่าเป็นตัวแรงนะครับ แล้วก็ในสายงานวิดีโอกับช่างภาพเนี่ยเขาใช้กันเยอะมากๆนะครับ แต่ก่อนที่ผมจะไปเล่าเช่นเคยครับ เราจะต้องเล่าถึงประวัติความเป็นมา ทุกอย่างที่ผมซื้อเนี่ยมีประวัติความเป็นมามาหมดนะครับผมใครที่อยากจะดูตอนรีวิวเลยก็ข้ามไปได้เลยนะครับ เหตุผลที่ผมซื้อเนี่ยเพราะว่าก่อนหน้านี้ Portable SSD หรือ Portable Hard Disk เนี่ยนะครับมันมีประวัติที่มันยาวนานมากอะแต่เอาที่ผมใช้ก่อนแล้วกันนะครับ ก่อนหน้านี้2-3 ปีที่แล้วผมจะใช้เป็นแบบนี้ครับ คือ WD Passport Portable Hard Disk นะครับ โดยตัวนี้จะเป็นความจุ2เทราไบต์นะครับ ตัวสีขาวก่อนหน้านี้ที่ผมใช้ไปอีก1เทราไบต์นะครับ คือไอ้พวกนี้ครับที่เป็น Portable นะครับ คือมันมีหลายชื่อเรียกมากครับ บางคนเรียก external บางคนเรียก portable นะครับ แต่ชื่อทางการของมันจริงๆที่เรียกกันก็คือ portable นะครับ portable คือการพกพาอะไรแบบนี้ portable hard disk portable SSD คือ SSD พกพา hard disk พกพานะครับที่แยกออกมาไม่เหมือนกับการต่อคอมโดยตรง หรือว่าที่มันอยู่ในโน้ตบุ๊กที่เป็น M.2 นะครับไอ้พวกนี้มันจะสามารถพกพาได้ แล้วก็ในเรื่องของการอ่านการเขียนเนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้เร็วเท่าที่เป็น System on Chip นะครับเหมือนพวกในคอมใหญ่หรือว่าในโน้ตบุ๊กแต่ว่าความเร็วและปัจจุบันที่มันมีมาเนี่ยก็ถือว่าเพียงพอแล้วต่อการ read write นะครับข้อมูล หรือว่าแม้แต่การตัดงานผ่าน SSD หรือ Hard Disk เดี๋ยววันนี้จะเล่าให้ฟังว่าทำไมผมถึงซื้อไอ้เจ้าตัวนี้มาและไอ้ตัวเนี้ยทำไมราคามันถึงแพงแพงอยู่แบบ 5,000 6,000 ประมาณเนี้ย1เทอยู่ประมาณ 4,000 ปลายอะไรเงี้ยเทียบกับเนี่ยฮาร์ดดิสก์เนี่ยอย่างเงี้ยพันกว่าบาทนะครับทำไมมันถึงแพงเนาะเอาอย่างนี้ก่อนนะครับคือ portable เนี่ยสำหรับส่วนตัวผมแล้วมันจะมี 2 สายนะครับก็คือเป็น portable แบบ SSD กับ portable แบบ hard disk นะครับมันจะมีการใช้งานที่ต่างกันพอสมควรนะครับ portable hard disk แบบเนี้ยนะครับราคาถูกนะครับไอ้ตัวเนี้ย2เทเนี่ยอยู่ประมาณ 1,500 1,600 1,700ไม่เกินนี้นะครับหรือถ้าแบบซื้อตามหน้าร้านอะไรเงี้ยน่าจะได้ประมาณ 2,000 นะครับอ่ะ2เทนะความจุ2เทนะอย่าลืม1เทเนี่ยจะอยู่ประมาณพันต้นๆนะครับ1,100 1,200 1,300ประมาณนี้ไม่เกินนี้ ซึ่งราคามันถูกมากถ้าเทียบกับว่ามันเป็นฮาร์ดดิสก์1เทราไบต์ที่พกพาได้ แล้วก็ให้ USB 3.0 มาพันกว่าบาทเนี่ยคือราคาแบบดีนะครับและไอ้พวกนี้คือใช้มานานแล้วครับแบบ 3-4 ปีก่อนๆหน้านี้นะครับผมไม่รู้ว่าเด็กยุคนี้ทันบ่นะแบบนี้คือ 3-4 ปีก่อนหน้านี้คือใช้แบบนี้กันเยอะมากๆนะครับแล้วเมื่อก่อนเนี่ยมันยังไม่มี SSD portable ครับมันยังเป็น hard disk portable อยู่ แล้วหลังๆมาก็เริ่มทำ SSD portable ที่เป็นสาย SATA อยู่แบบนี้นะครับทีเนี้ยไอ้พวก hard disk แบบนี้ครับมันจะเน้นในเรื่องของการจัดเก็บข้อมูลมากกว่าการที่เอาไปใช้งานเป็น external SSD หรือ hard disk นะครับคือผมจะบอกงี้ว่า hard disk เนี่ยนะครับส่วนมากแล้วจะเอาไปเก็บข้อมูลอย่างเช่น ผมมี footage ในการถ่ายวิดีโอ 8K 4K นะครับความจุอาจจะหลักร้อยกิกอะไรเงี้ยแล้วในเครื่องผมมันรับไม่ไหวละโดยเฉพาะ MacBook ผมเนี่ย512กิกซื้อมาเดือนแรกเต็มแล้วนะครับคือมันก็เลยต้องมีของพวกนี้มาช่วยทุ่นแรงเราในการทำงานเนาะซึ่งไอ้พวกเนี้ยผมก็จะเอาไว้เก็บ footage เก็บงานที่เป็น final แล้วเก็บผลงานภาพนิ่ง อย่างผมไปถ่ายงานแต่งงานอะไรเงี้ยมาก็เอาไปสำรองให้ลูกค้า ในนี้ผมมีสำรองทั้ง Google Drive แล้วก็ในนี้ เพราะว่าเผื่อ Google Drive มันเสียหรืออะไรเงี้ยเรายังมีฮาร์ดดิสก์อันเนี้ยสามารถส่งให้ลูกค้าได้นึกออกไหมนะครับอันนี้คืออย่างแรกที่ใช้ อย่างที่ 2 คือเป็น SSD Portable นะครับ ก็คือเอาไว้ลงฟุตและตัดเลย อย่างเช่นผมเนี่ย ผมถ่ายคลิปเนี้ยมาอาจจะสัก 30 นาที ความจุอาจจะมาสัก 70 กิก เพราะว่าผมถ่าย Full HD All I เนาะ อาจจะสัก 70 กิก 60 กิกอย่างเงี้ย แล้วผมต้องการที่จะทำงานนอกบ้าน เอ้ยแบบไม่อยากตัดในบ้านว่ะ ตัดในบ้านแล้วแม่งหัวตันไม่รู้ตัดยังไง อยากไปตัดร้านคาเฟ่ตัดอะไรเงี้ย แต่ความจุในเครื่องเราเนี่ย ในโน้ตบุ๊กเราเนี่ยมันไม่พอแล้วดิทำไงดีนะครับ มันก็เลยกำเนิดไอ้ตัวนี้มาครับ SSD Portable แบบนี้นะครับ ซึ่งไอ้พวกเนี้ยมันจะมีการอ่านการเขียนที่รวดเร็วแบบเร็วมากเทียบน่าจะเทียบได้เท่ากับ SSD SATA ของคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กเลยนะครับ ความเร็วมันเยอะมาก เยอะพอที่เราจะสามารถเอา footage ของเราเนี่ยลงใน SSD แล้วสามารถตัดจากใน SSD ได้เลย โดยที่เราไม่ต้อง port ลงเครื่อง Workflow โดยปกติของเรานะครับ คือเอา footage ลงเครื่องแล้วค่อยตัดจากเครื่องเข้าโปรแกรมตัดต่อถูกไหม อันนี้คือ Workflow แบบเก่า แต่สมัยนี้ครับ ยิ่งพวก production ที่ทำงานแบบต้องแบบถ่ายหลาย ๆ งานรวมกันเนี่ยนะครับ ส่วนมากเขาไม่มาเสียเวลา port ลงเครื่อง เขาจะใช้ไอ้พวกแบบนี้แหละนะครับ เอาลงใส่ในเนี้ยแล้วก็โยนให้ Editor ตัด Editor ตัดเสร็จปุ๊บนะครับโยนไฟล์ทั้งหมดลงในนี้โยนให้กราฟิกทำกราฟิกทำเสร็จปุ๊บโยนให้ After Effects โยนให้แบบอินโฟกราฟิกทำคือแบบทุกอย่างมันจะผ่านไอ้ตัวเนี้ยหมดนะครับ เดี๋ยวนี้เขาไม่มาแบบ port ไฟล์ลงเครื่องนี้เสร็จเครื่องนี้ port ไฟล์ลงเครื่องนั้นไม่ครับ ตัวนี้เป็นตัวกลาง มันจะมีการใช้งานแบบ 2 ประเภท คือแบบจัดเก็บเฉยๆ อย่างเช่นฮาร์ดดิสก์กับแบบเอาไว้ใช้ตัดต่อแบบสายตรงก็คือ SSD มันจะมีการใช้งาน2ประเภทนึกออกไหมทีนี้เนี่ยไอตัวเนี้ยฮาร์ดดิสก์ผมเนี่ยก่อนหน้านี้ผมเคยเอาไปใช้แบบตัดนะครับตัดคลิปไม่ไหวนะครับคือเอาไปตัดคลิปเนี่ยเวลาเราลาก footage มาเราอะไรเงี้ยมันช้ามากโหลด footage แล้วอันช้ามาก คือมันจะไม่มีปัญหาเลยถ้าเกิดว่าเราถ่ายมาคลิปเดียวแล้วเราตัดจากฮาร์ดดิสก์เนี่ยอันนี้พอตัดได้ แต่ของผมอ่ะมันมีถ่าย insert มันมีหลาย ๆ คลิปมีคลิปจากโดรนมีนั่นมีนี่มันอ่านช้า แล้วเวลาเคยเป็นไหมครับเวลาเราเปิดโปรแกรมตัดต่อเปิดโฟลเดอร์ที่เก็บ footage เนี่ยโอ้โหรออย่างนานกว่าภาพจะโหลดกว่าจะ preview ให้นะครับนั่นแหละครับมันเลยเป็นปัญหาของเรื่องของฮาร์ดดิสก์ที่มันช้าเนาะทีเนี้ยเอาไปใช้ในงานภาพนิ่งนะครับงานภาพนิ่งของผมปัญหาที่ผมพบหลักๆเลยก็คือ 1. ภาพโหลดช้า คือผมใช้กล้องที่เซ็นเซอร์มันใหญ่ขนาดไฟล์ภาพมันเลยใหญ่ด้วย ขนาดเปิดภาพ EOS R5 เนี่ยนะครับภาพแบบไฟล์ RAW เนี่ยโอ้โหช้ามาก พอมันช้าปุ๊บเนี่ยการทำงานของเรามันเลยช้าด้วยนะครับมันเลยมีผลนะครับในเรื่องของการทำงานของผมเนาะอย่างที่ 2 เลยก็คือพอร์ตเนี่ยมันเป็น USB แล้วเรารู้กันดีว่า MacBook ครับไม่มีพอร์ต USB แล้วจะเป็นพอร์ต Type C พอร์ต Thunderbolt แทน ดังนั้นเนี่ยเวลาผมจะใช้ไอเนี่ยทีไรนะครับต้องใช้ dongle ทุกที นี่ dongle แบบนี้ครับตัวแปลงนะครับภาษาบ้านๆคือตัวแปลง ก็คือต้องใช้อันเนี้ยเพื่อแปลงจาก Type C เป็น USB เห็นไหมต้องใช้เนี้ยสองอันเนี้ยต้องควบคู่กัน ถ้าผมลืมอันนี้ อันนี้ก็ใช้ไม่ได้เจ๊งนะครับและปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือผมมักลืมไอ้นี่ตลอดนะครับผมนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นนะมันเลยทำให้ผมแบบเฮ้ยกูไม่ไหวละกูอยากจะแบบได้ไอ้ปลายสายมันเป็น Type C สักที แล้วไอตัวของ WD เนี่ยครับ SSD เนี่ยปลายสายก็ยังเป็น USB อยู่ไอตัวนี้ฮาร์ดดิสก์ก็จริงแต่ไอตัว SSD อ่ะหน้าตาเหมือนไอนี้เป๊ะสายเหมือนไอ้นี่เป๊ะแค่การอ่านการเขียนเร็วกว่าเฉยๆแต่ปลายสายยังเป็น USB อยู่ซึ่งก็ยังไม่ตอบโจทย์ผมถูกไหมเพราะผมต้องการเป็น Type C และต้องการเป็น SSD ด้วยเพื่อที่จะตัดงานนะครับเอาไฟล์ลงแล้วตัดได้เลยคือเวลาผมเก็บงานผมก็เก็บในนี้แหละนะครับคือผมก็ต้องพกไอ้นี่ไปด้วยอยู่แล้วผมไม่ทิ้งอยู่แล้วผมก็เลยหาว่าเอ้ยมันมีตัวไหนว่าที่เขาแบบใช้การปลายสายเป็น USB Type C และอย่าลืมว่าผมเนี่ย workflow ทั้งคอมผมมีคอมดังนั้นคอมก็ต้องมี USB ด้วยนะครับจะปลายสาย Type C อย่างเดียวไม่ได้เนาะเพราะว่าเวลาเราไปงานคนอื่นอ่ะเราใช้ Type C ก็จริงแต่คนอื่นเขาไม่อาจจะไม่ได้ใช้แบบเรา มันก็อาจจะโอนถ่ายไฟล์ไม่ได้นะครับก็ต้องการที่เป็นทั้ง USB และเป็น Type C มันมีตัวไหนบ้างว่าในโลกนี้ที่มันจะให้สายทั้ง Type C และ USB มาพร้อมกัน ก็เลยกำเนิดเป็นตัวนี้ครับ SanDisk Portable SSD ตัวนี้เลยกำเนิดตัวนี้ขึ้นมาบนโลกนี้ครับคือมันมีมานานแล้วแต่ผมไม่ได้ซื้อและผมเห็นมันมานานแล้วและผมก็ไม่ได้ซื้อเพราะอะไรผมซื้อตัวนี้มา2เทราไบต์ 1,600 บาท 1,700 บาทเต็มที่ตัวนี้ครับ1เทราไบต์ 4,970 บาท นี่คือราคาลดแล้วนะ ราคาลดแล้ว ราคาเต็มดีอยู่ประมาณ 5,000 กว่าบาท คุณดูเห็นแล้วไหมไอเนี่ยความจุเยอะกว่าเท่าหนึ่งนะ2เท 1,700 ไอนี่1เทราไบต์นะครับ ราคา 5,000 กว่าบาทนะครับ คือมันไม่ไหวปะไอ้เหี้ยกูจะซื้อเนี่ยมา 5,000 นะผมคิดแล้วคิดอีกอะจนไอ้โปร 2.2 ผมกัดฟันเลยนะ คือแบบเงินก็ไม่มีอะแต่ก็มีจนได้อะผมกัดฟันซื้อไอ้นี่มาจนได้ เพราะอะไร คือผมลองมานั่งคิดกับตัวเองว่าผมอะเดี๋ยวนี้ก็ทำงานบ่อยขึ้นนะครับ แล้วก็หลังๆมาเนี่ยผมทำไฮบริดเยอะมาก แต่ก่อนรับงานแต่งเนี่ยก็จะรับแต่ภาพนิ่ง แต่เดี๋ยวนี้มีวิดีโอมาด้วยนะครับ แล้วมันต้องใช้อะไอ้พวกเนี้ยนะครับ คือผมอะใช้ไอ้เนี่ยต่อไปไม่ไหวแล้วที่จะเอาไว้แบบบางทีสำรองข้อมูลไฟล์เฉยๆก็รอนานเกินไปมันก็ไม่ไหวเหมือนกัน แล้วผมก็ต้องพกไอ้ dongle เนี้ยไปด้วย แล้ว workflow ผมอะเดี๋ยวนี้ผมเปลี่ยนเป็นไร้สายหมดละเมาส์อย่างเงี้ยผมก็ใช้เป็นแบบ wireless นะครับโดยที่ไม่ได้ต้องต่อแบบ receiver ต่ออะไรเงี้ยนะครับใช้แบบบลูทูธอะไรเงี้ยคือเมาส์ผมมันใช้ได้แบบ2อย่างไงผมก็ไม่จำเป็นที่ต้องพกไอ้นี่อีกต่อไป เมื่อก่อนอะที่ผมพกไอ้เนี่ยเพราะว่าเมาส์ผมอะมันต้องใส่ USB ด้วย wireless นึกออกไหม USB wireless อ่ะมันต้องใช้ไอ้นี่นะครับแต่พอผมเปลี่ยนเมาส์ที่มันเป็นบลูทูธผมก็ไม่ต้องใช้ไอ้ตัว transmitter อีกต่อไปไงผมก็ต่อบลูทูธเครื่องได้เลย ดังนั้นไอเนี่ยมันก็เลยจำเป็นน้อยลงทุกวันทุกวันทุกวัน แล้วไอตัว MacBook Pro ผมอะตัว 14 นิ้วอะมันก็มีพอร์ตใส่ SD card ด้วย และไอเนี่ยมันก็มีพอร์ตใส่ SD card เมื่อก่อนผมใช้ไอ MacBook Pro M1 มันไม่มีช่องใส่ SD card ผมเลยจำเป็นต้องใช้นี้ไอนี่เลยมีประโยชน์มากๆ และหายไม่ได้เมื่อก่อนอะแต่พอแบบเปลี่ยนมาเป็น MacBook Pro 14 นิ้วเนี่ยนะครับมันมีพอร์ตอะไรมาให้มาครบขาดแค่ USB แค่นั้นเอง ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยหาอะไรที่แบบที่มันไม่จำเป็นที่ต้องใช้ dongle ได้อะนะครับมันก็เลยจำเป็นที่ต้องใช้ SSD Portable แต่ตัวนี้ก็ยังต้องใช้อยู่ใช้เก็บข้อมูลเนาะนั่นแหละนี่คือ workflow คร่าวๆของผมและปัญหาในปัจจุบันของผมนะ และมันก็เลยกำเนิดเจ้าตัวนี้มาครับ SSD SanDisk Extreme นะครับ Portable เนาะก็ตัวนี้นะครับประกัน 5 ปี แล้วก็ตัวนี้เนี่ยใครที่กำลังเล็งๆอยู่ แล้วก็กำลังลังเลว่า เฮ้ย จะซื้อดีไหมนะหรือจะไปซื้อ WD SSD ดีอะไรเงี้ยนะครับ ต้องบอกว่าจริงๆ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ซีเรียสว่ามันจะต้องแบบการกระแทกอะเพราะตัวเนี้ยสิ่งที่เขาชูโรงเนี่ยคือการกระแทกครับ คือสามารถโดนน้ำได้แต่ก็ไม่ใช่เอาไปจุ่มน้ำนะ โดนน้ำกระเซ็นกระเด็นกระดอนได้ แล้วก็ เวลาตกเนี่ยแบบ drop test อย่างเงี้ยนะครับตก 2 เมตร 3 เมตรเนี่ยไม่เป็นไร จริงๆ WD Portable SSD ก็พอครับ เพราะว่าราคามันถูกกว่าไอ้ตัวนี้เยอะเลย ตัวนี้มันกันกระแทกแล้วก็รูปทรงมันแบบมันง่ายมันพกพาสะดวกอะไรเงี้ยนะครับก็จริงๆก็ไม่จำเป็นต้องตัวนี้นะ แต่ถ้าใครจะไปสุดนะครับตัวนี้ก็ถือว่าดี ตัวนี้นะครับการอ่านการเขียนการอ่านอยู่ที่ 1,050 เมกต่อวินะครับแล้วก็ตัวการเขียนเนี่ยนะครับอยู่ที่ 1,000 เมกต่อวิ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูด้วยไม่ใช่แค่พูดกันปากเปล่านะครับแล้วผมลอง test แล้วเมื่อกี้ผมเอาวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับที่ผมอัดมาเนี่ยประมาณ 40 กิกนะครับแล้วก็ใช้ผ่านตัว SanDisk Card Reader นะครับที่เป็นตัว CF Express นะครับที่ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับตัวนั้นอ่ะอ่านเขียนเร็วมากนะครับคือมันจะอ่านเขียนอยู่ประมาณ 500 กว่าๆนี่แหละ600 กว่าๆนี่แหละก็ผมใช้ตัวนั้นอ่ะไฟล์ 40 กิกนะ 40 กว่ากิกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 50 วิ 40 วิในการโอนถ่ายไฟล์ ซึ่งเร็วแล้วนะ เร็วแล้ว ต้องเทียบกับว่ามันเป็น card reader ด้วยนะ ไม่ใช่เป็นแบบว่าพวกฮาร์ดดิสก์อะไรอย่างงี้นะ คือต้องเทียบมันเป็น card reader อะ400 เมก500 เมกเนี่ยถือว่าเร็วแล้วนะครับ นั่นแหละ ผมใช้ 44 กิกอยู่ที่ประมาณ 40 วิ 50 วิ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าพอร์ตจากเครื่องเนี่ยนะครับเข้าสู่ตัวเนี้ยที่เขาบอกว่ามันเร็ว1,000 เมกต่อวิอะไรเงี้ย มันจะเหลือกี่วินะครับ ต้องอย่าลืมว่าเราจะใช้ให้มันเต็มประสิทธิภาพเนี่ย พอร์ตเราก็ต้องรองรับด้วยนะ คุณก็ต้องดูว่า device ของคุณเนี่ยโน้ตบุ๊กของคุณเนี่ยมันมีพอร์ต Type C ที่เป็น Thunderbolt ไหมหรือว่ามีพอร์ต Type C ที่มันถ่ายโอนข้อมูลเร็วไหมนะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นพอร์ต Type C เฉยๆก็ได้นะ พอร์ต Type C เฉยๆแต่ว่ารองรับการอ่านการเขียนที่ไม่ได้เป็นมาตรฐาน Thunderbolt เนี่ยนะครับก็ไม่เร็วนะ ถ้าจะให้เต็มประสิทธิภาพต้องเป็น Thunderbolt ไม่ก็เป็น USB Type C 4.0 อะไรประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวเราไปแกะกันก่อนเลยดีกว่านะครับโอเคแกะออกมานะครับเปิดขึ้นก็ไม่มีอะไรนะเนี่ยกล่องมันดูเรียบหรูตามสไตล์ SanDisk เลยดำแดงทอง ถ้าเป็นตัว Extreme ก็จะเป็นตัวสีทองนะครับโอเคเปิดออกมาก่อนฮึบมีแค่นี้เลยเหรอวะ 5,000 บาทกูได้แค่นี้จริงอ่ะคุณดูครับ เทียบกับ iPhone ผมเดี๋ยวผมให้ดูเทียบกับ iPhone 13 Pro Max ของผมฮะ มันเล็กเกินเล็กกว่าเครื่องคิดเลขอีกมั้งเนี่ย 5,000 บาทไอ้เหี้ยไม่บอกว่า 5,000 กูก็นึกว่า 200 อยู่ตลาดนัดมั้งเนี่ยโอ้โหเล็กมากเล็กเล็กแบบเล็กเลยอ่ะเฮ้ยผมดูรีวิวแบบรีวิวใน YouTube อ่ะผมนึกว่ามันจะใหญ่กว่านี้เว้ยผมคิดว่ามันไม่ใหญ่เท่าฮาร์ดดิสก์แน่นอนแหละแต่ว่ามันต้องแบบเล็กกว่ากันไม่มากอ่ะแต่นี่คือแบบเชื่อเทียบกับฮาร์ดดิสก์ผมเฮีย ไอ้หนูทำไมตัวแค่นี้ลูกอ่ะเทียบกับรีโมททีวีอ่ะ What the hell แต่มันก็ดีแหละแต่ว่าวางไว้ก็ลืมหายได้เหมือนกันนะอันเนี้ยโอเคเราเอานี้ออกไปก่อนแล้วก็เขาแถมอะไรมาบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอันนี้คือคู่มือนะทุกคนซึ่งก็ไม่จำเป็นต้องอ่านหรอกนะแต่ใครอยากอ่านก็ได้นะครับคู่มือและสิ่งที่น่าอัศจรรย์นะครับที่ทาง SanDisk เหมือนเขาคิดค้นมาแล้วนะครับก็คือตอบโจทย์ผมด้วยนะครับก็คือคุณดูพอร์ตที่เขาให้มาสิครับ Type C to Type C และมีหัวแปลง USB 3.0 ครับทุกคนตบมือสิครับ รู้สึกฟินมากๆนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าผมมีทั้งใช้ Windows และ Mac Mac ต้องใช้ Type C Windows ต้องใช้ USB และมันจะมีแบรนด์ไหนวะที่ให้มาทั้ง USB-C และ USB Type A นะครับ ก็คือแบรนด์นี้ครับ SanDisk นะครับ รักคุณมากๆ จุ๊บๆเลยนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูก่อนนะครับ ไอ้ตัวนี้เนี่ยไม่ใช่ตัวแปลงโง่ๆนะครับ ตัวแปลงอันนี้ Type C สู่ USB A 3.2 ครับทุกคน คือรองรับมาตรฐานอ่านเขียนแบบรวดเร็วของบนมาตรฐาน USB A ด้วยนะครับ งงไหมกูงงเหมือนกัน เอาง่ายๆว่ามันเร็วอ่ะ คือมันไม่ใช่อะแดปเตอร์โง่ๆนะ มันเร็ว อันนี้วางไว้ก่อนนะครับ แล้วก็สายครับ ข้อดีของมันก็คือเป็นสาย ผมไม่รู้ว่ามันใช่ Thunderbolt ไหม แต่ไม่น่าใช่ Thunderbolt เอาเป็นว่ามันเป็นสาย USB-C มาตรฐานล่าสุดคือ 4.0 นะครับ แล้วก็รองรับการอ่านเขียนที่รวดเร็วมากๆนะครับ มากๆเลยนะครับ ก็ตามที่เขาเคลมแหละ 1,050 เมกต่อวิเนาะ แต่ข้อเสียครับคือมึงให้มาแค่เนี้ย คือมึงให้ความยาวมาแค่เนี้ยเหรอ คือเขากล่าวว่าแบบเสียบโน้ตบุ๊กแล้วแบบก็อยู่ข้างโน้ตบุ๊กเลยอย่างเงี้ยเหรอ คือมันสั้นมาก แต่ว่าก็โอเคก็ยังดีที่ให้มานะครับ แล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยครับมันมี security ข้อมูลด้วยนะ ที่เขาเรียกอะไรของเขา SanDisk อะไรของเขานะ ก็คือมันเป็นมาตรฐานแบบการป้องกันข้อมูลอะไรของเขาอะแต่ว่าก็ผมไม่ได้ใช้หรอกนะครับ ใครจะเอาข้อมูลผมไปก็ไปเหอะไม่มีอะไรอยู่แล้ว ขายได้ตังก็เอามาแบ่งกันด้วยแล้วกันนะครับผมอ่ะเราก็ลองเสียบเข้าไปก่อนจิ้มนะครับนี่มันจะอยู่แค่นี้เองครับความยาวพื้นที่ในการใช้งานของมัน นะครับ และเรามาดูวัสดุของเขากันนะครับอ่ะผมขออนุญาตฉีกอันนี้ก่อนเฮ้ยจริงๆไม่ฉีกก็ได้เนี่ย เอาไว้ปกป้องโลโก้อย่างเงี้ยได้ไหมผมไม่ฉีกแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าผิวมันด้านนะครับผิวมันด้านมันสากมาก และข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือความเป็นผิวด้านผิวสากเนี่ยนะครับโอเค เอาวางไว้บนโต๊ะอะไรเงี้ยไม่ลื่นไม่ตกแน่นอน แต่เวลาคุณเอาใส่กระเป๋ากางเกง เวลาคุณเอาใส่กระเป๋าเสื้อนะครับฝุ่นติดแน่นอนนะครับฝุ่นติดตึมเลยแหละบอกเลยนะครับคุณเคยไปไหมแบบเหมือนพวกแบบอะไรที่มันเป็นผิวสากๆอะไรเงี้ยนะครับแล้วเราเอาใส่พวกกระเป๋ากางเกงกระเป๋าเสื้ออะไรเงี้ยครับจะมีฝุ่นติดออกมาแบบนั้นเลยครับไอตัวนี้ก็เป็น แล้วก็ไอช่องรูเนี่ยครับมันไม่ได้แบบทำเพื่อเท่อย่างเดียวนะมันเอาไว้ห้อยแบบพวกกุญแจได้เพราะว่าตัวมันเล็กแค่นี้เอง สามารถเอาไปห้อยเป็นพวงกุญแจได้เลยนะครับแต่ใครจะเอา SSD 5,000 บาทไปห้อยเป็นพวงกุญแจนะครับผมอ่ะประมาณนี้โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราไปเริ่มในเรื่องของส่วนของการ test กันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับอ่ะโอเคครับเรามาในส่วนของหน้าต่างแล้วนะครับ อันนี้คือต้องบอกก่อนว่าผมเสียบ USB-C ของโน้ตบุ๊กของทาง Lenovo นะครับ ก็เป็น Type C ที่รองรับมาตรฐานการโอนถ่ายไฟล์แบบรวดเร็วนะครับ อาจจะยังไม่ใช่ Thunderbolt นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมจะมีไฟล์ตัวอย่างนะครับ ไฟล์ตัวอย่างเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ไฟล์ตัวอย่างนี้คือคลิปที่ผมอัดไปก่อนหน้านี้แหละนะครับผม ซึ่งเรามาดูกันว่าความจุเท่าไหร่นะครับความจุของเจ้าตัวคลิปวิดีโอที่ผมอัดมาเนี่ยนะครับไซส์อยู่ที่ 44 กิกเห็นไหมครับ 44 กิก ซึ่งอันนี้คือ workflow ปกติของผมต่อคลิปนะ ซึ่งจริงๆอ่ะผมใช้งานทีนึงก็ประมาณ 100 กิกแหละนะครับ เวลาแบบ workflow นะ แต่ว่าอันนี้คือ 44 กิกคือไฟล์ดิบไฟล์ raw นะครับ ผมจะเอาเนี้ยใส่เข้าไปใน external SSD นะครับของเรานะฮะ นี่ครับ external SSD ครับ อันนี้คือมีให้ติดตั้งซอฟต์แวร์ด้วยนะครับ แล้วก็เขาก็จะบอกว่าเนี่ยมีสำหรับ Windows แล้วก็มีสำหรับ Mac ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมไปติดตั้งเครื่องผม อันนี้เครื่องของคุณดีนเขานะครับ เราก็จะไม่ติดตั้งนะครับ เราไม่จำเป็นต้อง format นะครับ เราสามารถใส่ได้เลย ทีเนี้ยอย่างที่ผมบอกไปว่าตอนที่ผมเอาตัววิดีโอจากการ์ดของผมเนี่ยลงเข้าคอมคุณดีนเนี่ยมันใช้เวลาประมาณ 44 วิ เท่ากับว่า1กิกต่อ 1 วินะครับของตัว card reader SanDisk เหมือนกันนะครับซึ่งรวดเร็วแล้วนะครับรวดเร็วแล้ว แต่ทีเนี้ยเราจะมาดูกันว่าคลิปไฟล์ RAW ของทางคลิปดิบนะครับของผมเนี่ยที่อยู่ในเครื่องของคุณดีนเนี่ยถ้าเราเอาใส่ Extreme SSD เนี่ยจะใช้เวลากี่วินะครับโอเค ผมจะลองใส่เลยแล้วกันนะ อันนี้ตอนนี้การอ่านเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 600 เมกต่อวินะครับ 600 เมกต่อวิ ซึ่งเวลาที่ใช้ไปจะใช้ 1 นาที 15 วิ เร็วมาก คือต้องบอกว่าไอ้ SSD Portable เนี่ยได้ขนาดนี้ถือว่าเยอะแล้วเนี่ยความเร็วก็อาจจะตกที่ 400 เมก 300 เมก ความเร็วถือว่าค่อนข้าง drop พอสมควรนะ drop จากที่เขาเคลมไว้ 1,000 เมกมากๆนะครับ แต่ว่าคุณอย่าลืมว่าไฟล์ขนาด 40 กิกนะ ไฟล์ขนาด 40 กิกอ่ะ โอ้ ถือว่าเร็วใช้ได้นะ เนี่ย ตอนนี้ 24 แล้ว 23 แล้วนะครับ เร็วกว่า Portable Hard Disk แน่นอนนะครับ โดยเฉลี่ยรวมๆ 1 นาที 40 กิกเนี่ย มันเป็นความเร็วที่เรารอได้เว้ย มันไม่ได้แบบผมไม่ได้คาดหวังว่ามันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่แล้วแหละ แต่ว่าความเร็วประมาณนี้กำลังดีเลย เพราะว่าปกติเวลาผม port รูปลงอ่ะ ผมก็ port รูปลงแล้วผมก็เดินไปหยิบน้ำไปเดินไปอะไรอยู่แล้ว มันก็ถือว่าโอเคใช้งานได้ แต่ต้องบอกว่ามันไม่ได้เท่าเคลมนะ ว่ามันจะเป็น 1,000 เมกอ่ะ อันนี้ก็ต้องพิจารณาดูนะครับผม อันนี้ผมต่อแบบ SSD แล้วนะ SSD เข้าอะไรเงี้ยปกติแล้วนะครับ ก็ถือว่าโอเคใช้งานได้เดี๋ยวเรารอมันจนเสร็จนะว่ามันจะใช้เท่าไหร่ เรียบร้อยนะครับ ก็อยู่ในนี้เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็โดยรวมครับคือประมาณ 1 นาทีนะครับ ประมาณ 1 นาทีนิดๆ ในไฟล์ 40 กิกเนี่ย ผมว่าโอเคใช้งานได้ แล้วก็ถือว่าผมพอใจนะครับ อาจจะไม่ได้แบบว้าวเหมือนแบบเฮ้ยมันจะต้อง1,000 เมกตลอดอะไรเงี้ยคือมันก็ไม่ขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมอะผมโอเค happy กับมันกับความเร็วเท่านี้ แล้วก็การอ่านการเขียนที่มันกำลังพอดีไม่เร็วเกินไป แล้วก็ไม่ช้าจนเกินไปนะครับโอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวเจ้าตัว Portable SSD ของผมนะครับ ก็อาจจะไม่ได้เป็นรีวิวอะไรทางการมากนะครับ เพราะว่าเรารีวิวตามแบบของที่ผมซื้อมาใช้เนาะอะไรประมาณนี้ ก็หากใครชอบคลิปอะไรแบบนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดการติดตามคลิปใหม่ทางผมด้วยนะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ